ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังสุดคุ้มดูได้ทุกเรื่องทุกวันทุกสาขาที่ Major Cineplex สมัครได้แล้วที่ ไลน์ at Major Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้มีหนังเข้าใหม่จากทาง Major Cineplex มาแนะนำกันนะครับ
ครับ
เรื่องแรกนี่น่าจะถูกใจทุกเพศทุกวัย
ครับ
Panda Plan ครับ เป็นหนังใหม่ของเฉินหลงฮะ
อื้อหือ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเฉินหลงเนี่ยต้องมีภารกิจในการดูแลแพนด้าชื่อว่าฮูฮู
ใช่ครับ
ให้หลุดพ้นจากพวกผู้ร้ายนะครับ คนที่จะมาเอาค่าหัวอะไรต่างๆ น่าจะมีทั้งความสนุกและความน่ารักด้วย อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
Werewolves ครับ เกี่ยวกับสัตว์เหมือนกันแต่ว่าคนละแนวเลย เรื่องนี้จะพาคุณผู้ชมไปหวีดกันสุดเสียงนะครับ กับสงครามล่าคืนพระจันทร์เต็มดวงในเรื่อง Werewolves นี้ครับ
ของพี่เป็นภาพยนตร์แปลก เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Baby Girl เป็นหนังแนวระทึกขวัญเร่าร้อนของค่ายอินดี้ที่มีชื่อเสียงมาก เอ ยี่สิบสี่ เป็นการกลับมานำแสดงของนิโคล คิดแมนในบทบาทของ ซี อี โอ ที่ยอมแลกทุกอย่างในชีวิตแห่งการทำงานกับสัมพันธภาพอันเร่าร้อนของเด็กฝึกงานที่อายุน้อยกว่า ที่นำแสดงโดย Harris Dickinson นั่นเองเข้าฉาย
ครับ
สิบหก มกราคมนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ สนใจเรื่องไหนสามารถเข้าไปเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้นะครับ ที่ทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท major cineplex ดอท คอม นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงแรกของรายการของเรามาแล้วนะครับ ข่าวสารทั้งหมดอัดแน่นมาให้ละตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมากับช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีภาพยนตร์หลากหลายแนวออกมาให้ชมกัน และหนึ่งในนั้นคือภาพยนตร์ Live Action ซึ่งหลายสตูดิโอก็ได้อัดฉีดเม็ดเงินเพื่อให้งานคนแสดงและเทคนิคทาง ซี จี นั้นออกมาประณีตสุดๆ ปีหน้าที่จะถึงนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ How to Train Your Dragon เรียกได้ว่าเป็นการหยิบแฟรนไชส์ภาพยนตร์แอนิเมชันสุดฮิตของค่าย DreamWorks นำมารีเมคเป็นฉบับ Live Action คนแสดงกับ How to Train Your Dragon ซึ่งงานนี้ได้ดึง Gerard Butler ผู้ให้เสียงพากย์เป็นผู้นำเผ่าไวกิ้ง Chief Stoick มาแสดงเป็นตัวละครในหนังซะเลย เรื่องนี้ถูกพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม
I miss these characters.
โดยดีนเดบลอยส์ผู้ กำกับฉบับแอนิเมชันภาค
I miss this world.
สอง และสาม
I love movies that have a really poignant message buried deep within a moving spectacle
ได้ถูกดึงมา กำกับการแสดง อีกทั้งยัง เขียนและเป็นผู้ อำนวยการสร้างและได้นำทีมไปถ่ายทำที่เมืองเบล
adventure.
ฟาสต์ไอร์แลนด์ทางเหนือ
And that's what this movie really
เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยฉบับรีเม
It's about a regular kid who gets to bond with a powerful animal.
คนี้คาดว่าจะตามพล็อตเรื่อง ของต้นฉบับเ ป๊ะๆแบบช็อตต่อช็อตก็ว่าได้เป็นการตามเรื่องราวความไม่กินเส้นระหว่างชาวไวกิ้
And there is something that's universally wish-fulfilling about that.
งและมังกร
But at its core, this is really a story about
แ ต่ชายหนุ่มฮิ กอัพซึ่งเป็นลูกชายของ
finding your voice and being brave enough
หัวหน้าเผ่า Chief Stoick นั้น
to follow your own convictions in a world that wants you to become like everyone else.
ไปสร้างมิตรภาพอัน เหลือเชื่อกับมังกรที่ รับบาดเจ็บนาม Toothless หรือเจ้าเขี้ยวกุด
Marching.
ทำให้ความผูกพันที่ไม่น่าเป็นไปได้ของทั้งคู่ เผยให้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมังกร ซึ่งท้าทายรากฐานของสังคมไวกิ้งนั่นเอง ในแฟรนไชส์ฉบับแอนิเมชันมีทั้งหมด สาม ภาคด้วยกัน โดยแต่ละภาคนั้นกระแสดีเยี่ยมและได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันแถมยังกวาดรายได้รวมกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก กลายเป็นแฟรนไชส์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในอันดับที่ สิบสาม How to Train Your Dragon มีกำหนดฉายในวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
Welcome to Berk.
Great! He's loose!
Lilo and Stitch ไม่มีใครคิดว่าทางดิสนีย์จะนำภาพยนตร์แอนิเมชันสองมิติขวัญใจ Millennials อย่าง Lilo and Stitch มาสร้างเป็นฉบับ Live Action โดยได้ดึงผู้กำกับดีนไฟลเชอร์แคมป์ที่สร้างผลงานอันโด่งดังจากเรื่อง Marcel the Shell with Shoes On มานั่งแท่นกำกับการแสดง แม้ว่าฉบับ Live Action จะเปิดการออดิชั่นครั้งใหญ่เพื่อเฟ้นหาตัวนักแสดงมารับบทเป็น Lilo ซึ่งตกเป็นของสาวน้อยวัย เจ็ด ปีที่มีชื่อว่ามายาเคโลฮาแต่ทางดิสนีย์นั้นก็ยังคงดึงคริสแซนเดอร์สผู้ให้เสียงพากย์และสร้าง Stitch เอเลี่ยนตัวจี๊ดที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมในนามการทดลอง หกสองหก มาให้เสียงพากย์เป็น Stitch เช่นเดิม โดย Lilo and Stitch ฉบับ Live Action มีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
Magic mirror on the wall.
Snow White มาดูภาพยนตร์เรื่อง Snow White และคนแคระทั้ง เจ็ด ที่ถูกขุดประเด็น woke กันบ้าง ซึ่งฉบับนี้จะฉีกแนวออกจากต้นฉบับเพราะเป็นการจินตนาการใหม่ โดยมีการปรุงแต่งให้ Snow White ซึ่งนำแสดงโดย Rachel Zegler เป็นนักสู้ และได้สร้างตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Jonathan ซึ่งจะมารับบทแทนตัวละครของเจ้าชายนั่นเอง เรื่องนี้ใช้ ซี จี ไอ เยอะเป็นพิเศษอย่างเห็นได้ชัดคือการสร้างตัวละครคนแคระทั้ง เจ็ด แทนที่จะจ้างนักแสดงผู้มีภาวะแคระ เนื่องจากหนังต้องการอ้างอิงตัวละครคนแคระจากเทพนิยายเยอรมัน ซึ่งคนแคระนั้นมีพลังเหนือธรรมชาตินั่นเอง นอกจากนี้เรายังคงจะได้เห็นความสวยฉ่ำของแม่แกลกาดอตซึ่งพลิกบทบาทมารับบทร้ายเป็นครั้งแรกกับแม่มดใจร้ายนั่นเอง ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าสนุกกับการมารับบทร้ายกับทางดิสนีย์และได้รับความท้าทายใหม่ในการเปลี่ยนแปลงโทนเสียง เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นกึ่ง musical นั่นเอง โดย Snow White มีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าค่ะ Wicked Part ทู การผจญภัยของสองแม่มดเกลินดาและอัลฟาบายังคงดำเนินต่อกับ Wicked Part ทู ในปีหน้า ซึ่งจริงๆ แล้วภาคต่อนี้ได้เตรียมงานตั้งแต่ปีที่แล้ว ระหว่างการถ่ายทำภาคแรก ซึ่งเป็นความตั้งใจของผู้กำกับจอห์นเอ็มชู เพราะเนื่องจากรายละเอียดของตัวละครและบทเพลงเยอะมาก จึงไม่สามารถยัดทุกอย่างในหนึ่งภาคได้ โดยไม่ทำให้ทรัพย์สินเสียชื่อ ด้วยการแบ่งออกมาเป็น สอง ตอนจะทำให้มีพื้นที่มากขึ้นในการขยายทุกรายละเอียดของ musical และหากย้อนกลับไปดู Wicked Part วัน หรือภาคแรกนั้นก็ได้ทำลายคำสาปภาพยนตร์ musical ได้สำเร็จ กับการทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และกลายเป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงจากละครบรอดเวย์ที่ทำรายได้เปิดตัวในประเทศ และต่างประเทศที่สูงที่สุด แซงหน้า Les Miserables ในปี สองพันสิบสอง ที่ทำรายได้เปิดตัวที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านเหรียญสหรัฐ และ Into the Woods ของ Disney ในปี สองพันสิบสี่ กับรายได้เปิดตัวที่ สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐได้สำเร็จ อีกทั้ง Wicked Part วัน ยังได้เข้าชิงรางวัล Golden Globes อีกด้วย Wicked Part ทู ยังคงกำกับการแสดงโดยจอห์นเอ็มชูเช่นเดิม และยังได้นักแสดงชุดเก่ากลับมารับบทเดิม พลาดไม่ได้เพราะ Wicked Part ทู มีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีหน้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะแต่ละเรื่องก็น่าดูทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห แค่เปิดปีนี้ก็ดุมากแล้ว
ครับ
ข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้ติดตามกันได้ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยทุกสุดสัปดาห์ครับแขก
ครับ
We have faced down death, famine, war to hold these lands together.
วันนี้
You do not command the loyalty you think you do. Brothers of Rohan, arise!
ประวัติศาสตร์
We have to get our people out.
สู่ตำนาน
Don't give up. You're stronger than I knew. Rohan!
The Lord of the Rings ศึกแห่งโรฮีริม วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น